นะครับนะฮะเมื่อกี้เราเปลี่ยน ไอ ซี ไปแล้วนะครับนะภาพมันยัง ไฟมันยังติ๊กติ๊กติ๊กอยู่นะครับไฟมันสะอึกอยู่ตอนนี้นะให้เด็กแกะดู แผ่นปริ้นแล้วนะครับนะเปลี่ยนตัว C ไปแล้วนะครับตอนนี้ก็ยังไม่หาย นี่เรามาดูนักศึกษาดูดีๆนะครับตอนนี้นะนะกล้องจะซูมนะครับ จุดบัดกรีนะครับนะนี่จุดบัดกรีมันหลวมเนี่ย นี่นะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ย อ่านี่บัดกรีไปบ้างแล้วนะครับเนี่ยอ่าสองตัวเนี่ยไอตัวนี้บัดกรีไปแล้ว อ่าตัวนี้บัดกรีไปแล้วนะครับ อ่า อันนี้บัดกรีไปแล้วนะหลวมแล้วนะหลวมมากเลยเนี่ยอย่างนี้นะครับตรงแหล่งจ่ายไฟพอดีเลยนะฮะ อ่าเนี่ยนะฮะ ตัวเก็บอ่าเป็นตัวจุดไปแล้วแล้วฮะอ่ามันหลวมนะครับ อ่าจุดบัดกรีมันหลวมเนี่ยก็บัดกรีไปบ้างแล้ว อันนี้ก็คือละแหล่งจ่ายไฟตัวนี้นะครับเราก็ต้องนะครับ อ่าบัดกรีหมดเลยนะครับอ่าตรงเนี้ย มันหลวมเยอะนะครับ อ่าหลวมเยอะมากเลย อ่าอย่างนี้นะครับเนี่ย เนี่ยอย่างนี้นะฮะนะพอมันใช้งานเป็นนานๆมันจะหลวม อ่าแล้วก็ตรงไฟแบกอีกนะครับแถวไฟแบกอีกก็ให้เด็กบัดกรีไปบ้างแล้ว นะครับตัวนี้นะครับ บัดกรีไปแล้วนะครับนี่นะฮะหลวม นะนะลองบัดกรีนะฮะให้เด็กบัดกรี เอ่อ อ่านะครับเดี๋ยวให้เด็กบัดกรีนะครับนะนี่ก็คือละบัดกรีเลยนะครับนะบัดกรีซ้ำไปเลย อย่างนี้นะครับนะมันจะหลวมแล้วเนี่ย เนี่ย อย่างนี้นะฮะ อ่าหลวมนะครับตอนนี้ อ่ะอ่ะเธอมาบัดกรี นะครับตอนนี้นะฮะศึกษากำลังบัดกรีนะครับเนี่ยบัดกรีไปเลยนะครับนะฮะ บัดกรีย้ำไปเลยนะครับ บางทีตะกั่วไปใช้งานไปนานๆมันจะอะไรฮะมันจะไอ เสื่อมคุณภาพนะฮะ เนี่ยกำลังใช้สมาธิเยอะเลยว่างั้นนะ นะฮะ นะฮะอ่า อ่าวิธีการบัดกรีเทคนิคการบัดกรีก็แล้วแต่นะครับของใครของมันนะฮะนะบางทีนะฮะ นี่ฝึกเขานะครับ นะ บัดกรีย้ำย้ำไปเลยนะครับไม่ต้องดูนะครับย้ำต่อไปเรื่อยเลยนะฮะ ขายซีเธอเปลี่ยนแล้วไม่ใช่หรือ
ฮะฮึ
ขายบัดกรีแล้วไม่ใช่เหรอไอซีอ่ะเธอก็ไปบัดกรีทำไมล่ะ พวกที่ขาที่ไม่บัดกรีเนี่ยเดี๋ยวตัวนี้นะครับเนี่ยนะฮะ เห็นหลวมเลย เนี่ยนะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เนี่ยตัวนี้ เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะ เนี่ยนะฮะเนี่ยนะครับจะเป็นอย่างนี้เนี่ย เนี่ยอย่างนี้เนี่ยนะครับ บัดกรีซ้ำไปเลยนะครับเอาบัดกรีเลย อ่าบัดกรีไปเลยนะครับ เนี่ยนะฮะแวบเลยเนี่ยหาเจอตะกั่วไปไปแวบเลยอะตะกั่วเก่าอ่ะ ก็บัดกรีไปเรื่อยๆนะครับนะตามปริ้นต่างๆเนี่ย อันนี้ช็อตอยู่นะเนี่ยเธอเนี่ยเดี๋ยวจะลืมเนี่ย ว่าใช้งานเขาก็ต้องดูนะครับพอดีถ้าเผลอไม่ได้พวกนี้นะครับไปเลยเผลอเนี่ย ของเข้ามาอีกอาการหนึ่งไปอีกอาการหนึ่งเลย ให้เขาใช้สมาธิดีกว่านะเอาเธอบัดกรีให้เรียบร้อยนะ อย่าเพิ่งเปิดนะให้ครูตรวจก่อนนะแต่ป่ะ อ่ะนะครับตอนนี้นะฮะให้นักศึกษาเขานะครับบัดกรีแล้วครับจุดที่หลวมๆอยู่นะ อ่านี่ก็บัดกรีไปแล้วนะครับ เด็กก็บอกว่าโอ้บัดกรีติดยากมากเลยนะครับนะ เอาละบัดกรีไปบัดกรีมาก็มันหลุดอยู่เรื่อยเลยนะครับนะเพราะว่านะครับธรรมดานะครับมันใช้งานมานานๆนะมันขามันเริ่มนะมันเป็นสนิมเหมือนขาเป็นสนิมนะครับ อันนี้ก็บัดกรีแล้วนะครับ ภาคแหล่งจ่ายไฟทั้งหมด อ่าเนี่ยนะครับบัดกรีไว้แล้ว นะ เดี๋ยวให้บัดกรี ไอ ซี เวอร์ด้วยนะครับ อันนี้นะเราก็จะมาลองดูนะครับนะนี่บัดกรีไว้แล้วนะครับนะ พลิก นะนี่ เปลี่ยน ทีแรกเด็กก็เปลี่ยนนะให้เด็กเปลี่ยน C ไปเลยนะครับนะ C สามตัวนี้นะครับเปลี่ยนไปแล้ว เปลี่ยน C เป็น ไอ ซี แล้วก็บัดกรีชุดนะตัวบัดกรี อันนี้นะครับนะเดี๋ยวก็อ่าเดี๋ยวมาลองดูก่อนเนาะนะฮะอันนี้เดี๋ยวส่วน อาร์ จี บี ก็ค่อยๆบัดกรีทีหลัง เดี๋ยวให้เด็กลองเปิดเปิดดูนะครับนะ อ่านะครับตอนนี้เดี๋ยวจะมาเปิดลองดูนะครับอ่าบัดกรีไปแล้วนะฮะอ่า อ่านี่สีที่เปลี่ยนนะครับอ่าเปลี่ยนสีไปด้วยนะฮะอ่า ไอ ซี อ่านี่ นะฮะอ่า C อยู่นู่น อ่ะอันนี้นะครับอ่าอ่าเราจะดูไฟ ไฟปินมันมีอะไรนะอ่ะปุ๊บเปิดเลยนะครับ อ่าได้ยินเสียงป่ะ อ่าเสียบปลั๊กแล้วมาดูภาพดิอ่าฟิบแหละ อ่านะครับตัวนี้เนี่ยมาแล้วนะครับสัญญาณภาพมาแล้ว อ่าอ่าตัวนี้นะก็คือสรุปแล้วตัวนี้ก็คือแล้ว ไอ ซี นะ ไอ ซี เสียด้วยนะครับนะ ไอ ซี เสียแล้วก็ นะจุดบัดกรีมันหลวมนะครับนะเปลี่ยน C ไปแล้วก็จุดบัดกรีมันหลวมด้วย นะนี่นะครับ ไอ ซี ตัวเดิมมันนะครับนะตัวเดิมมันอยู่ในนี้ นะครับ ไอ ซี ตัวเดิมอยู่ในนี้ อ่าให้นักศึกษาวัดไฟนะครับอ่ามาเธอมาวัดไฟดูสิ อันนี้มีสัญญาณภาพมาแล้วนะ อ่านี่คือละวัดไฟเดี๋ยวเขย่าเป็นดูอีกทีหนึ่งนะครับอ่าวัดไฟที่ออกมาแล้วมันออกมาแล้ว อ่า อ่าตั้ง ดี ซี นะครับอ่าปุ๊บมาวัดไฟเนี่ยนะครับอ่าไฟนิ่งแล้วนะครับ อ่าที่แรกมันสะอึกอยู่นะ อ่านะเก้าสิบกว่าโวลต์นะครับเก้าสิบห้าโวลต์นะครับ นี่เดี๋ยวเธอก็ใส่ใส่ อ่าเขย่าใส่บอร์ดเข้าไปใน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 ชุดนี้ของมันแล้วก็เขย่าดูอีกทีหนึ่ง อ่ะนะครับตอนนี้เดี๋ยวนะฮะมาเปิดสวิตช์นะครับเอามาเปิดสวิตช์ นะครับ ปึ๊บมามาแล้วนะครับตอนนี้นะอ่าเดี๋ยวดูภาพ นะเรามาดูสัญญาณ อ่านี่มีสโนมาแล้วนะครับอ่าเธอไปเขย่าปิ้นนะครับเขย่าปิ้นปุ๊บอ่านี่นะฮะนะ อ่าแรงนะครับเดี๋ยวเขย่านะครับอ่าเนี่ยคือละหายแล้วอ่าตอนนี้เอาสัญญาณนะครับสัญญาณ เอ วี มาลองดูสิ สัญญาณอ่ะกดสวิตช์ดูนะครับ ตอนนี้นะครับนะเรามาดูนะครับตอนนี้นะฮะให้นักศึกษาฝึกงานทำนะครับกวนประสาทอีกแล้ว นะเวลาใส่มาเนี่ยเราบอกให้ใส่ดูดีๆนะเนี่ยอันนี้ก็คือเดี๋ยวภาพปกติอาจารย์เย็นเดี๋ยวก่อนอาจารย์เย็นภาพปกติอยู่นะครับเนี่ยนะมาแล้วนะครับนะถ้าเป็นทีวีฟิลิปนะครับนะฟิลิปเนี่ยคือทำให้ช่างในตกมาตายมาหลายคนละ นะอันนี้ก็คือสัญญาณสโนมาละ นะเอากดช่องดิเธอกดช่องดิอ่าปุ๊บนะอ่ากดไปปุ๊บเนี่ยตัวเลขอะ ตัวเลขกลับนะครับเนี่ยนะตัวเลขมันกลับเนี่ยนะดูที่เนี่ย หน้าจอนี้ตัวเลขกลับนะครับบางคนก็งงไม่ตกใจเลย นะเด็กมันก็ตกใจ
เป็น นะ
อ่า
เพื่อให้เกิดการปฏิรูปประเทศอย่างต่อเนื่องในช่วงห้าปีแรกเนี่ย
ภาพซ้ายไปขวาหนังสือขวาไปซ้ายอะไรดูที่เนี่ย
ครับ ควรจะเป็นอย่างไร
เนี่ย
นะครับ
เห็นไหมเนี่ย
นั่นนั่นต่างหากคือคือเป้าหมายและก็คือปลายทาง
เนี่ย นะบางคนก็ไม่รู้นะครับใส่กลับไปงี้นะครับ
ของการที่ทุกฝ่ายได้พยายาม
อ่านะครับเนี่ยนะฮะนะ มันกลับหนังสือมันกลับอยู่นะครับนะบางคนก็ตกใจเลยนะครับเนี่ยนะฟิลิปมันจะทำให้เหมือนเขา นะธรรมดาทีวีส่วนมากเลยเขาจะทำฮะเวอร์ฮอเนี่ยนะซ็อกเก็ตเวอร์ฮอจะอยู่ด้วยกันแต่ฟิลิปเนี่ยไม่เหมือนเขาหรอก นะเวอร์ฮอก็จะแยกจากกัน นี่นะครับนะนี่ต่อไปยังนะฮะ ชุดเบี่ยงเบนทางด้านแนวนอนแนวตั้งคือโยกเนี่ย อ่าโยกเนี่ย อ่าเนี่ยโยกคอโยกเบอร์เนี่ย อ่าเนี่ยก็จะแยกจากกันเห็นไหมครับเนี่ยอันนี้เป็นของแล้วครับโยก อ่านี่ก็คือละฮะ สายยกเวอร์เนี่ยอยู่ตรงนี้เนี่ย นี่นะครับอยู่ตรงนี้นะครับนะคออยู่ตรงนี้ อ่าเป็นแดงดำนี่เนี่ยคอเนี่ยนะครับเนี่ย อ่าตรงนี้นะครับนะถ้าเราถอดบอร์ดออกมาเนี่ยนะฮะใส่กลับด้านนะครับนะคือละตรงนี้เราใส่กลับด้านเนี่ย นะซ็อกเก็ตตัวนี้เราใส่กลับด้าน นะครับกลับด้านก็จะทำให้นะครับนะมันก็จะทำให้ภาพนั่นแหละ กลับไปด้วยตัวหนังสือแล้วกลับหัวกลับหางเลยเนี่ย เห็นนะ <laughs> มันหัวเราะใหญ่เด็กมันหัวเราะหัวเราะอ่ะเดี๋ยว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 หัวเราะนะครับ นี่นะฮะหนังสือกลับด้านเลยเนี่ย นะ นะ เนี่ยหนังสือกลับด้านเลยตัวหนังสือกลับด้านเลย ดู เนี่ยตัวเลขกลับเลยเนี่ย อ่า เนี่ย อ่าอย่างนี้ยังไม่ต้องไปตกใจนะครับเราไม่ต้องทำอะไรนะนะครับเพียงแค่เธอมาแล้วฮะนะสลับตัวนี้เฉยๆนะครับนะสลับตัวนี้เฉยๆ นะปิดเครื่องก่อนปุ๊บนะสลับตัวนี้เฉยๆอ่ะต่อมาสลับ อ่าสลับเลยปุ๊บนะครับก็ใส่ผิดนะครับ อ่ากลับด้านเลย เนี่ยใส่ซ็อกเก็ตเฉยๆนะครับอ่าเดี๋ยวนะอ่าแล้วใส่เสร็จปุ๊บนะมาเปิดดู อ่า เนี่ยฟิลิปนะครับปวดประสาทอย่างนี้แหละบางทีนะครับ อ่าบางทีอ่ะอ่ามันจะเหมือนเขา อ่ากดช่อง อ่านี่ก็จะอะไรฮะช่องก็ไม่อยู่ตรงนี้ละนะครับเนี่ยฮะ อ่า นี่นะฮะอ่ากดไปภาพ เอ วี นะครับ เอ วี นะ นี่นะครับ อ่าตัวช่องที่เป็นหนังสือกดที่ช่องเป็นหนังสือกดดาวเทียม ช่องที่เป็นตัวหนังสือ นี่นะนะฮะ ได้แล้วนะครับปกติแล้ว นี่ตัวเลขปกติแล้ว นะถ้าเจออาการนี้นะครับอย่าไปตกใจนะครับนี่นะช่องปกติแล้ว นะตัวเลขเอ่อตัวหนังสือปกติแล้ว นะครับโลโก้ปกติเลย กลับด้านก็จะละฮะจะเป็นแบบนี้แหละ นะฟิลิปนะครับนี่ก็คือนะฮะ เวลาซ่อมต้องระวังนะฮะถ้าใช้ปากกา mark ได้ก็ mark ไปเลยสรุปแล้วตัวนี้อาการเสียมันก็คือนะครับนะ ไอ ซี เสียด้วยตัวหนึ่ง แล้วก็นะครับนะจุดบัดกรีหลวมนะแล้วก็เปลี่ยน C ไป นะ C ว่าเบอร์ตัวเก่านี้ไม่เสียแล้วนะครับนะฮะเพราะเด็กมันเช็คไม่ละเอียดนะครับนะสรุปแล้วก็คือจุดบัดกรีมันหลวม หลายจุดเลย อ่ะ นะแล้วก็คือทำให้นะใส่ยกกลับ นะกลับด้านนะยกคอกลับด้านนะครับ อ่ะเอานี่ไว้แค่นี้นะครับ